สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้จะบอกว่าโอ้โห อาทิตย์ที่ผ่านมาอัปเดตถึง2รอบกันเลยทีเดียวนะ มีวันพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์ โอ้โห พี่ปอช้าเศร้ามาก ใครที่บอกว่าพี่ปออัปเดต อัปเดต พี่ปอไม่ได้เข้าไปดูเลย ขอโทษด้วยนะ โอ้ย อัปเดตมาก็คือนี่เลยมีหมวกเพิ่มขึ้นมา2ใบ แล้วก็แบบว่าการแกล้งเพื่อนการจับนู่นนี่นั่นมันก็มีแค่นี้นะ แต่ถ้าใครอยากได้สีผมแบบที่พี่ปอทำอะเนี่ย ใครยังทำไม่เป็นก็ลองกดดูก่อนนะ เพราะมีน้องๆชอบบอกว่าพี่ปอคะ พี่ปอคะ ผมสีนี้พี่ปอทำยังไง โอเค ก็ดูไปนะ นี่พี่ปอจะชอบผมทรง ไม่ใช่ทรงสีแบบประมาณเทาฟ้าออกชมพู ไฮไลท์อะไรอย่างนี้นะ ลองทำกันดูนะนี่เห็นไหม ก็ตามนี้เลย มันก็จะได้แบบนี้ จริงๆแล้วอยากได้สี ชมพูอ่อนๆ แล้วก็แทรกด้วยชมพูแต่หาไม่เจอแล้วอะต้องไปดูคลิปเก่าๆ ไม่ได้จดไว้เลยอะมันจริงๆมันต้องแบบว่าจดไว้นิดนึงนะ จะได้จำได้ โอเค เลือกไปเลือกมาก็เอาสีผมประมาณไหนดีอะ ก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยเอาสีนี้แล้วกัน มา เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เกมกันเลยนะจ๊ะทุกคน นี่สีผมพี่ปอก็จะประมาณนี้เดี๋ยวปิดเสียงก่อนหนวกหู <laughs> เฮ้ย ช้าช้าตลอดเลยช้าตลอดเลยพี่ปอ พี่ปอคะไม่ทำละครสั้นเหรอทำนะ พี่ปอว่าจะทำละครสั้นแบบว่าเฮ้ยมันเข้ากับเกมมันก็ต้องแบบว่าแกล้งเพื่อนนิดนึงใช่ไหมหรืออาจจะเป็นแบบผู้หญิงร้ายๆ แต่ยังไม่รู้ว่าอะไรร้าย <laughs> คิดก่อนขอคิด1วันนะสำหรับใครที่รอละครสั้นก็ รอนิดนึงนะช่วงนี้พี่ปอก็จะขยันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนเห็นอะไรไหมนน ตรงข้างบ้านเห็นอะไรไหม มันก็คือหมวก แต่อันนี้ถ้าไม่ใส่หมวกมันก็จะทำอะไรแบบที่ทำไม่ได้เข้าใจอ๋อหมวกนี้เหมือนหมวกคล้ายๆหมวก ก่อสร้างปะ แบบว่างานก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนี่พอฉันใส่แล้วฉันก็จะไม่ใช่คนธรรมดาฉันคือ Power Puff Girl <laughs> ไม่ใช่ละ ฉันคือSailor Moon ไม่ใช่ฉันคือ Wonder Woman ไปกันใหญ่เลยพี่ปอไม่น่าจะใช่นะก็คือแบบว่าเฮ้ยพอทำแล้วว่ามันจะสามารถเลื่อนโต๊ะไม่ได้โต๊ะสิอันนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้ สามารถเลื่อนเก้าอี้ได้เฮ้ยอัปเดตมีแสงด้วยแก มีแสงด้วยดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนี้เกมก็คือพัฒนาไปแบบว่าในระดับที่เกินสมองที่จะคิดได้แล้ว เฮ้ย มีทรงมีแสงมีเงา มีแบบเยอะแยะมากมายเลยนะตอนนี้ดูดิ เอ้ย สวยงามเห็นไหม เออ สำหรับน้องๆที่บอกว่าพี่ปอเกมหนูอะพออัปเดตแล้วเล่นไม่ได้คืนไปดูเมมนะว่าเมมเต็มหรือเปล่า มันต้องแบบว่าใช้เนื้อที่นิดนึงนะพอเขาอัปเดตแบบเยอะมาก เยอะมากก็คือแบบว่าถ้าใครอยากจะเล่นหลายเกมต้องตัดสินใจนะว่าจะเอาเกมไหนอยู่เกมไหนไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องพี่ปออันเนี้ย <laughs> มีอยู่ประมาณ2เกมได้มั้งมี ROV กับSchool Girl Free Fire ไม่แน่ใจว่าลบไปยังนะเครื่องนี้นะเพราะว่าโอ้โหมันแน่นมากเลยอะแน่นแบบ 93% อะทุกวันนี้ต้องลบคลิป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 ลบทิ้งตลอดเลยไปต่อไปมันก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวพี่ปอจะเป็นเด็กดียกโต๊ะขึ้นนี่เราทำเวรเราต้องยกโต๊ะเข้าใจป่ะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ตอนเช้านี่นาเดี๋ยวเพื่อนมาจะนั่งยังไงล่ะ เออนั่นน่ะดีถ้าเพื่อนมาจะนั่งยังไงตายแล้วตายแล้วตายแล้วคิดไม่ออกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเพื่อนนั่ง สังหรณ์ใจว่าเพื่อนจะต้องปีนขึ้นไปนั่งบนนู้นจริงไหมเดี๋ยวดูก่อน จริงด้วย <laughs> เพื่อนขึ้นไปนั่งบนนี้แล้วก็หยิบเก้าอี้ไปแบบชิลๆขอบใจนะจ๊ะลิซ่าอุ๊ยชื่อลิซ่าอีกแล้วว่าเขินจังเลยครั้งที่แล้วก็ชื่อลิซ่าครั้งที่แล้วก็ชื่อ โอเค นี่ทุกคนก็จะได้เก้าอี้ส่วนตัวไปเลยจ้ะถือไปหนักไหม ครั้งนี้ถามว่าอัปเดตเป็นยังไงบ้างก็แบบว่ายังไม่ค่อยเลิศหรูอลังการแต่ก็ดีนะเพราะว่ามันมีอะไรให้เล่นเยอะขึ้นแกล้งเพื่อนได้ด้วยมันดีตรงนี้มันดีตรงนี้ สำหรับใครที่บอกว่าพี่ปอมันอัปเดตแล้วเหรอใช่มันอัปเดตต้องมีหัวอกเดียวกับพี่ปอแน่ๆที่ไม่รู้ว่ามันอัปเดตใช่ไหม มันอัปเดตวันอาทิตย์ตอนเช้าๆอ่ะโอ้ยพอดพอดพอดมากเฮ้ย ไปต่อไม่รอแล้วนะแกล้งไงพี่ปอยังไม่เห็นเลยไปแกล้งห้องนู้นดีกว่าอันนี้เพื่อนเราเราไม่อยากแกล้งเราไปแกล้งห้องถัดไปดีกว่านะดูซิมีใครนั่งเก้าอี้ยังหุยห้องนี้อะไรกันเนี่ยเธอไม่เรียนหนังสือกันเหรออ่ะ เรียนแล้ว อะไรจ้าคนแรกโอ้ยหัวโคก โอ้ยแบบ โอ้ยแบบน่าสงสารมากคนนี้รู้ตัวก่อนรู้ว่าเราจะแกล้งใช่ไหม เอ๊ะช่วยด้วยเขาแกล้งหนู โอ้ยรู้ดิไปดูห้องตัวเองดิไปไหนแล้ว โอ้ยดีอ่ะอุ้ยเธอพกเก้าอี้มาด้วยเหรอพกเก้าอี้มาด้วยเหรอเก้าอี้อะไรนะเขาร้องยังไงนะ พกเก้าอี้มาด้วยเหรอแหมมาแค่นี้ก็พกเก้าอี้มาด้วยโอ้โหใครเกิดทันเพลงนี้บ้างรับรองไม่มีใครเกิดทันแน่นอน เวอร์ชั่นเก่าพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอ แต่เวอร์ชันนี้พกเก้าอี้มาด้วยเหรอฮะพกเก้าอี้ พี่ปอไปแล้วสมอง ไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะทุกคนมีอะไรอีกเนี่ย ก็มีแกล้งเพื่อนมียกเก้าอี้ออกยกเข้ายกออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกเนี่ยมันก็มีแค่2อย่างกด A กับกด B เลือกเอานะจ๊ะทุกคน เอ้ยแค่นี้ แค่นี้ก็เล่นได้นะเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ไม่มีแล้วอะทุกคนไม่มีอะไรเพิ่มเติมพรุ่งนี้รอดูละครสั้น FC ด้วยนะพรุ่งนี้จะเอาเป็น ละครสั้นมีน้องๆบอกมาแล้วแหละพี่ปอให้ทำละครสั้นเรื่องแกล้งเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวพี่ปอต้องคิดอยู่นะว่าจะแกล้งแบบไหนให้มันแบบว่าเฮ้ยน่ารักมันก็แกล้งแบบนี้แหละแต่หาเรื่องมาใส่แค่นั้นเองนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนหมวกนี้คือหมวกวิเศษใครได้ไปรับรองจะเป็นผู้มีแบบว่าความสามารถพิเศษคนอื่นทำไม่ได้นะเราทำได้อยู่คนเดียวในโรงเรียนเนี้ยคือเราเก่งอยู่คนเดียวอะคนอื่นแบบว่า โดนเราแกล้งตลอดทุกคนจริง ว่าไปแล้วแกล้งเพื่อนเนาะ10วิธีแกล้งเพื่อนพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะพรุ่งนี้นะอย่าลืมติดตามด้วยนะเอ้ยเรามาดูวิธีแกล้งเพื่อนก่อนเคยทำไปบ้างหรือยังไม่รู้จำไม่ได้แล้วคลิปมันเยอะจัดไง ไปแล้วจ้าทุกคนไปแล้วนะจ้าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปไปไป ไปไปไป